เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราทั้งสองกลุ่มนะคะ ก็จะมา present เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ของตนเองนะคะของดิฉันนะคะก็จะมีอยู่ว่าเป็นชื่อว่าตุ๊กตาหมุนได้ค่ะ ก็คือยังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการนะคะ มันจะหมุนได้อย่างนี้ค่ะ หลักการทำงานของมันก็ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนหลักการทำงานของพัดลม ก็แค่มีมอเตอร์ข้างในแล้วก็ใส่ลงไปแล้วเราจะประกอบกับนี่ค่ะ กระดาษลังโฟม เราก็ใช้เป็น อันนี้จะเป็นโคมเก่านะคะ โคมไฟที่ตั้งหัวนอนก็เอามาทำก็เจาะรูแล้วก็ใส่มอเตอร์เข้าไปอยู่ข้างในนี้ แล้วก็นำตุ๊กตามาติดค่ะ แล้วก็เปิดก็ใช้ได้แล้วค่ะกลุ่มต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับรถนะคะ
ของใครอะใช้จริงด้วย อย่าให้
รถนี่ก็คือจะเป็นรถแบบสามล้อนะคะ ใช้มอเตอร์สองตัวค่ะ เพื่อขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็ล้อหน้าอีกล้อหนึ่งไฟหันไปมาได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีลังกระดาษ มอเตอร์สองอัน แล้วก็ กาว แล้วก็แผ่นอะไรก็ได้ ที่จะเป็นฐานได้ค่ะ
ร้องร้องเพลงหน่อย
คุณ ไม่รู้
ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ฉันได้เจอเธอ
น้อง
ได้รักโดยไม่ต้อง
อันนี้ present งานหรือว่าอะไรเนี่ย present คนบ้า
ได้รู้โดยไม่ต้องรอ
สวัสดีนะสวัสดี
ว่ารักคืออะไร
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบการนำเสนอ